สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA คัพรอบที่ 3 นะครับเป็นการกันระหว่างเจ้าบ้านครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับแอสตันวิลล่านะครับผม ซึ่งการจำลองแมตช์ที่มาผมใช้เกม FIFA 22 ครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองโดยผมเป้ย NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านรับชมเช่นเดิมนะฮะ ซึ่งตัว gameplay ครับเป็นตัว gameplay ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฮะยังไงขออภัยด้วยในความไม่สมจริงนะฮะ ซึ่งคุณครับก็จะเจอกันอีกในสัปดาห์ถัดไปนะหรือว่าแมตช์ต่อไปครับเป็นบ้านของแอสตันวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะ ถือว่าเจอ2เกมติดต่อครับระหว่างแมนยูแอสตันวิลล่านะครับผม และที่สำคัญครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมเปิ้ลเวงขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม รักใครชอบใคร เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับฟุตบอล FA ครับเป็นฟุตบอลรายการที่ เป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่สุดในโลกนะฮะ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้นะครับ
Here's how the lineup looks for
และนี่คือรายชื่อทางฝั่งทีมเยือนครับแอสตันวิลล่า
Well, the
ผม
will be key here. They have to choose the right time to give width and the right time to go
คู่นี้ครับรับประกันความมันแน่นอนฮะ
support the centre forward. If they can do that, they're a potent front three. No doubt about that.
นะครับวิลล่ามาระบบ 4-3-3 ฮะ
Attending the Theatre of Dreams. Enjoy the match.
ผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมทั้งสองทีมก่อนเป่าเริ่มเกมนี้นะ ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะเป็นทางด้านของแมนยูครับเริ่มเกมนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านครับปีศาจแดงครับมาชุดเสื้อสีแดงเกงสีขาวนะฮะถุงเท้าสีดำบุกจากซ้ายไปขวามือของเพื่อนๆนะฮะ ส่วนด้านของแอสตันวิลล่านี้มาชุดเสื้อสีขาวครับกางเกงสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายครับ โรนัลโดยังไง โรนัลโดมาที่บูโน่ครับคืนโรนัลโดเข้ากลางมาแรดฟอร์ดพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้ต้องตั้งใหม่ที่แม็กโทเสียบอลครับเอาครับบอลทิ้งด้านของไอชิยังโอ้โหโดนเสียบที่วันนี้แม่
From a smooth challenge, and will the referee produce a card? So we have an early
ดาโลจังหวะนี้โดนใบเหลืองครับไป เสียบแอชลียังนะฮะแม่
Yeah, I think the referee's absolutely right. He's just making it clear to all the players out there he's not going to take any messing about here.
เจอทีม เก่าครับ แอช ลียังนี้ เสียบหน้าคว่ำเลยฮะดาโล เอาลูกตั้งเตะของวิลล่าครับ มิงครับเปิดยาวขึ้นมาวัตกินเก็บบอลไม่ได้ครับบอลที่ดาโร่ แม็กทูมิเน่ครับ ให้มาที่เฟร็ด
Here's Ronaldo.
โรนัลโด คืนที่เฟร็ดนะฮะ
And given his magnificent form, then there's every reason to believe that Cristiano Ronaldo will make an impact here.
บูโน่ แม็กโทมิเน่ แรดฟอร์ดพลิกได้ครับ ซานโช
Well, his recent form speaks for itself.
เล่นกับแรดฟอร์ด
3 goals in the last 3 games, and he's playing with great confidence at the moment.
ตรง นี้จ่ายติดผู้เล่นของวิลล่า ครับเอาครับวัต กิน
Every chance he could add to that tally today.
ให้มาที่แรมซี่ตอกส้นมาแต่ว่าแม็กโทมิเน่ยังดักบอลไม่ได้ครับ
Just couldn't keep the ball.
ตอนนี้ผ่าน10นาทีแรกมาครับถือว่าลูกเกมสูสีนะฮะ บูโน่เฟอร์นันเดสครับ
Moving forward effectively.
บูโน่เฟอร์นันเดสพลิกไม่ได้ต้องย้อนขึ้นมาที่ดาโลไหลเข้ากลางมาโรนัลโด
Diogo Dalot. Every pass hitting its target.
โรนัลโด มาที่บูโน่ โรนัลโดไขว้ขึ้นมาซานโชโรนัลโดจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วจะตัดเข้าในแต่
Oh, he needs to clear it here.
ว่า เอาแถว2ยังได้ครับแมนยู
Bruno Fernandes.
บูโนมาแรดฟอร์ดซัดแต่ว่าติดบล็อกโอ้โหยังได้ดียิงยัดเข้าไปแต่ว่าติดทางด้านของคอนซ่านะ
Tremendous block.
ตอนนี้ผ่านมา10นาทีแมนยูตั้งเกมได้แล้วนะก็พยายามทำเกมบุกใส่วิลล่าเต็มที่นะ เสมอเตะใหม่นะคุณนี้ครับเสมอก็จะไปติดบ้านวิลล่าดังนั้นแมนยูต้องเซฟนักเตะก็คือต้องชนะให้ได้ในแมตช์นี้นะฮะ จริงถ้าเสมอนี่ไม่เป็นผลดีนะครับ เพราะเท่ากับมีแมตช์แข่งอีกแมตช์หนึ่งเลยนะฮะ ครับเล่นสั้นครับ
And short it is.
แมนยู บูโน่ ถึงแล้วครับบูโน่ครับ
Bruno Fernandes.
เชเลสให้ที่บูโน่ บูโน่โรบอลครับโรนัลโดเลยกับบูโน่โรนัลโด
Ronaldo. Getting anxious when they have the ball.
บูโน่ โรนัลโดมองหาเพื่อนอยู่ หลบหนึ่งคนจะแหวกจังหวะนี้ครับ เอาบอลเข้าทางแมนยูครับโรนัลโดโอ้โหจ่ายคนละช่องกับเพื่อนใช่ไหม
Ronaldo. Get it out of there.
วิลล่าเอาจังหวะสวนกลับเร็วครับบูเอนเดีย ครับมาชีวัตกิน ไหล มาแม็กกินครับคืนวัตกิน
John McGinn.
หยอดลูกนี้มาเป็นด้านของสกอต แม็กทูมินีครับตามมาลองบอลไว้ได้ฮะ
He read it well defensively.
ตอนนี้เป็นบอลของแมนยูครับทางด้านของวิลล่านี่ก็พยายามเพสสูงเหมือนกันนะฮะ
Fred.
บอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
McTominay.
ดาโลครับให้มาที่โรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
บูโน่โรนัลโด
Bruno Fernandes has it.
ไงครับบูโน่ขวาเติมนะครับทางด้านของดาโลแต่ว่าโรนัลโดไม่ให้โอ้โห ได้ทุ่มครับแมนยูฮะ
It is to be a throw-in.
ลินเดเลิฟครับ
Scott McTominay.
แม็กโทมิเน่ครับไหลเข้ากลาง มาโรนัลโด
Certainly allowing their opponents to come onto them.
จ่ายนี้ครับลึกไปหน่อยฮะ
They'll be a bit annoyed to have lost the ball.
ทารอนมิงครับ มาที่แรมซี่ แอชยัง
Matt Targett.
ทาเก็ตครับ
Tyrone Mings.
แรมซี่ เข้ากลางมาที่ดักลาสลุยฮะ
Douglas Luiz.
ครับ
John McGinn.
จอห์นแม็กกินครับจอห์นแม็กกินสับขาโยกไหลเข้าในมาวันกินจะเบิร์นคืนสัดด้วยขวาเรียบร้อยครับ1-0นะ
They have their reward.
เอาครับทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าออกนำแล้วโอ้โห จังหวะนี้ของวิลล่าถือว่าเดือดจริงๆนะฮะ
Yeah, here's the setup.
นี่ครับ
Well, it's a great little back heel, isn't it? And then
ไขว้ลูกนี้โอ้โหแล้วก็ยิงอย่างคมฮะ
powerful base. The keeper has no
จอห์นแม็กกินนะครับ
It's a great strike.
Goal for Villans, number 7, John McGinn.
เอาแล้วนะครับแมนยูอยู่ไม่ได้นะฮะสกอร์งี้แมนยูตกรอบนะครับ นี่ครับวิลล่ามาจังหวะเดียวหายเลยนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนแอสตันวิลล่านะครับนำ 1-0 ดูต่อครับตรงนี้โรนัลโดจ่ายติดนี่ครับจังหวะสุดท้ายของแมนยูยังจ่ายขาดเกินนะฮะ
As you can see, Villa are struggling to control possession.
วัตกินครับ
That won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers.
ลูกนี้ แครชครับเอายังได้ไม่ ออกเท่านี้บูอินเดีย
Been a great counter-attacking display.
ครับมาที่วัตกิน วัตกินโดนเสียผู้สินครับไม่ฟาวนะฮะเอาแม็กคือมิเน่ ทีด้านของบูโน่ครับ แม็กโทเลยกับบูโน่ แทงนี่ครับโอ้โหแมนยูครับแม่ ลูกเกลไปมานี่เป็นรองทางฝั่งของวิลล่านะฮะ บูอินเดียครับได้บอล
Well, they've given him too much space.
เทเลสดักได้ครับเทเลส ตังใหม่นะครับโอ้โห ต้องชะลอเกมนิดนึงนะฮะตอนนี้
It's with McTominay. Diogo Dalot.
เนี่ยเป็นยูขึ้นเกมลำบากเหมือนกันนะฮะ โดนการยืนตำแหน่งของทางวิลล่าเข้าไปนะฮะ นี่หาช่องจ่ายยากครับบูโน่ครับคนเดียว โอ้โหมีติวิลล่าลุมนะฮะตอนนี้แม็กโทก็ไปไม่รอดนะโอ้โห เนี่ยต้องเป็น การบ้านของโค้ชนะครึ่งหลังจะแก้เกมยังไงนะฮะ วัดกินครับหยอดลูกนี้ก็มาโอ้โหเทเลสเอาเทเลสพลาดอยู่ครับบูอินเดียตัดเข้าในแล้วแต่ว่าแม็กควายมันยืนรอซ้อนได้ดีนะฮะ โรนัลโดครับ แรดฟอร์ดสายเติมครับเทเลส เทเลสยังไงครับ โรนัลโดปล่อยที่แรดฟอร์ดครับโรนัลโดก็เสียบอลเองนะเอาครึ่งแรกทำเวลา1 นาทีนะเพื่อน แลมซี่ครับ เปิดมา เทเลสยังได้ครับ แล้วก็กรรมการครับบอกนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ การจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA ครับรอบที่3ครับเป็นทางด้านของทีมเยือนครับวิลล่านำ1-0 นะเดี๋ยวพักสักครู่
Been a struggle for Cristiano Ronaldo, not having anything like the impact we would expect from a player of his caliber, Stuart.
เดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งหลังเลยนะครับ ผม
Yeah, he struggled to get on the ball in dangerous areas. You can argue the service hasn't been good enough, but I don't think his movement has been dynamic as it normally is. He certainly needs.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ
Each other again as the second half commences.
แอสตันวิลล่านะครับตัวนี้ <coughs> นำอยู่ 1-0 ถือว่าได้เปรียบอยู่นะฮะ แต่ก็ประมาทแมนยูไม่ได้เพราะว่าแมนยูเล่นในบ้านนะฮะ ครับบูอินเดียครับโอ้โหวันนี้ครับปีกขวาของวิลล่าครับบูอินเดียนี่ถือว่าสร้างปัญหากับแนวรับของแมนยูอย่างมากนะวันนี้
Challenge, free kick here.
เทสลูกนี้ครับก็เสียบบูอินเดียนะเรียบร้อยครับ บราซิลกับอาร์เจนนะฮะเทเลสนี่บราซิลครับบูอินเดียนี่อาร์เจนนะฮะ กุลคู่แค้นของทวีปแอฟริกาอเมริกาใต้นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็เสียบกันหน้าคว่ำเลยครับลูกฟรีคิกครับของแอสตันวิลล่า ดักลาสลุยอยู่ที่บอลนะครับวิ่งมาแล้วเปิดจะย้อยเข้ามาครับแม็กโทดักได้ สกัดสาดยาวขึ้นหน้ามา โรนโดขึ้นไม่ถึงครับตรงนี้เป็นบอลของวิลล่าครับตรอนมิงครับ แรมซี่พลิกมาแม็กควายตามมาอยู่ แม็กควายยังเก่าพอครับลูกนี้ แม็กโทแทงมาเอาครับบูโน่มีพื้นที่ครับบูโน่เฟอร์นันเดสยังไง โรนัลโด เอาสิครับแรดฟอร์ดปัดด้วยโอ้ยกดด้วยซ้ายแต่ว่าตรงตัวทางด้านของมาร์ติเนสฮะ
Draw level here. The crowd certainly think so.
ยังครับวิลล่ายังอยู่แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านของ แมนยูครับทอดสกอตแม็กโทมินีออกครับแล้วก็ส่งด้านของดอนนี่วันเดอร์เบกลงมาครับตอนนี้ส่ง กองกลางตัวลุกมาแล้วนะฮะแมนยูอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
And there's the delivery.
เปิดนี้มาไม่มีแล้วครับแถวสองเป็นของแมนยูเฟรดนะฮะ วันเดอร์เบก
Perhaps a little bit too much here.
ลินเดเลิฟ มาที่ดอนนี่ครับดอนนี่ยังไงดอนนี่ยังมาเอง วันเดอร์เบก คืนที่แรดฟอร์ดไหลมาที่เฟรดกดไหมเฟรดกดกว่าโอ้โหบอลเหินข้ามคานออกไปนะแม่
Well, it's not a bad effort, is it? But they've got to find a way back into this one.
เอาตอนนี้ครับโอกาสแมนยูเริ่มมานะในช่วงเวลาที่เหลือนี่ครึ่งหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับทางด้านของวิลล่าครับถอดวัตกินออกฮะแล้วก็ส่งด้านของแดนนี่อิงส์ลงมานะฮะ พร้อมกับเสียงโห่ของแฟนบอลแมนยูนะฮะ มาทีนี้ครับสาดยาวขึ้นมา เป็นบอลของวิลล่าครับ บูอินเดียครับจ่ายตรงนี้ครับลินเดเลิฟยังดักไม่ได้ครับไอ้ขออภัยครับแม็กควายใช่ไหม
Comes to nothing in the end.
ดอนนี่ครับ ซ้ายที่เทเลส
There it is.
ฝากบอลที่เฟส ฮะ
Had most of the ball, but they've shown a real lack of invention today.
วันเดอร์เบคครับ
One or two of their more talented players need to step up now to get them back into this game.
มาที่แรด ฟอร์ด เล่น กับโรนัลโด แรดฟอร์ดโรนัลโดวิ่งแล้วโรนัลโดให้มันโดนเสียบหน้าความโรนัลโดที่วันนี้ ต้องมีเหลืองครับตรงนี้ครับนี่ครับ
And yellow it is.
คอนซ่า ครับนี้โดนใบ
Well, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
เหลืองฮะ โอ้ชัดเจนตรงนี้ครับ ลูฟีครับ โบโน่อยู่ที่บอลนะฮะ ระยะ33หลาครับโบโน่วิ่งมาแล้วกดลูกหนีมันเบาไปหน่อยนะแล้วก็ไกลด้วยตรงนี้ไหม
I'm not sure about you, Stuart, but I thought that was going in.
Well, so did I, but in the end, it To nothing, but what a great strike it was. It was hit so sweetly.
มันนี้ครับสาดยาวขึ้นมา
Ramsey has it.
แรมซี่ครับ
Emiliano Buendia.
จอห์นแม็กกินครับมาที่บูอินเดีย
Might really be able to trouble them here.
ครับ เอาเข้าในมาแดนนี่อิงส์ใจตัวบางไหลมาแม็กกิน
Young.
แอชยังครับพลิกไม่ได้ แม็กกินเอาครับเป็นบอลของแมนยูฮะ เฟร็ดมาสวยครับ แรดฟอร์ด โรนัลโดเล่นกับแรดฟอร์ดไหลมาด้านซ้ายที่ซานโชครับ
It's
เทเลสเริ่มเติมเกมนะครึ่งหลังครับ
finding space on the wing.
ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่แมนยูจะได้ไหมมาดูกันต่อนะฮะ แรดฟอร์ดเปอร์ขอให้เฟร็ดนะฮะเอาบอลคุกคิกกันอยู่โอ้โห
And he clears the danger.
แมนยูยังเก็บได้ครับบูโน่มา แรดฟอร์ดโอ้โห
Defensive commitment there.
ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายนะฮะ แมนยูยังตามหลังครับเพื่อนๆ คู่นี้ครับแมตช์หน้าเจอกันนะครับในรายการพรีเมียร์ลีกนะฮะที่บ้านของแอสตันวิลล่านะฮะ รับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
But they dealt with the threat posed.
เอาบอลยังคุยกันอยู่ฮะซานโช
Rashford.
แรดฟอร์ดที่วันเดอร์เบกเอาโรนัลโดโอ้โหก็โดนลุมสองทุกครั้งที่ได้บอลครับโรนัลโด
Forward, and the break looks on.
เอาแรมซี่ฮะ ยกมาด้านซ้ายแต่ว่าแมนยูยังดักได้ครับบูโน่เฟอร์นันเดสในกับโรนัลโด ดอนนี่ครับคืนที่เฟร็ดเฟร็ดเล่นกับดอนนี่ ดอนนี่มาที่บูโน่ครับ
Bruno Fernandes.
บูโน่จ่ายมาโอ้โหทางด้านของทาร์เก็ตนี่เอาอยู่ครับวันนี้
To make sure nothing untoward happened.
เอาแม็กควายพลาดนะจังหวะนี้โดนแย่งบอลจากเท้าครับ
Ramsey has it.
แรมซี่เปิดมาแม็กควายแก้ตัวได้ครับบอลที่ดอนนี่วันเดอร์เบก เทเลส
10 minutes
อับโรนัลโด แรดฟอร์ด เอาสวยจังหวะนี้ครับยังไงครับบูโน่
Really mindful of
ตบขึ้นในมา
situation,
โรนัลโด
they might be.
จะเบิ้ลคืนโอ้โหนี่วิลล่านี่โอ้โหรับเต็มๆนะฮะ
Within the closing stages, and
เอาตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะฮะ
Well, I think their forward play
สำหรับเพื่อนครับที่เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะไงก็
have been too safe with their
อย่าซีเรียสกับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะฮะนี่เป็นเพียงการจำลองการแข่งขันเท่านั้นครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นไงเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามชมตามเชียร์ได้นะครับผม
Ings.
โอ้ป้ายมาสวยครับแม็กกิน ครับตรงนี้แม็กไกวยืนรอเลยฮะ
Piece of defending.
เอาครับแรดฟอร์ดโรนัลโด one-two ไหม
These United fans
นี่ก็โอ้โหจะเล่นเกมเร็วไม่ได้ครับวิลล่านี่ก็ลงมาไวเกินนะฮะ แรชฟอร์ดครับ โอ้โหจ่ายนี้ก็คนละช่องกับโดอีกฮะแม่ ยังได้ครับแมนยูจังหวะท้ายๆของเกมนะฮะจะได้ไหม จะต่อชีวิตไหมครับตรงนี้โรนัลโดขอบกดเองแต่ว่าบอลเข้าทางท่านของเทเลสปาดเข้ามาโอ้โหไทรอนมิงครับแม่เคลียร์ไม่ได้ เป็นวิลล่าเก็บบอลได้ฮะ
Ashley Young.
แล้วก็ทดครบจะ3 นาทีครับไม่น่ามีปัญหานะเอาครับลูกนี้วิลล่ามาช่วงท้ายเกม นาทีบาปหรือเปล่าฮะ ไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่าเวลาเลยมาแล้วนะฮะ แต่บอลยังได้ครับ
Nicely timed tackle.
แล้วก็เรียบร้อยครับแมนยูพ่ายไปในการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ครับผม ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆติดตามชมกันต่อไปครับผมเปิ้ลเวงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผม
One goal, but I never
สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า
Frustrating day all round for the coach to think about for the next time.
Well, there's a sound reason why we're focusing on him. He's made his presence felt in attack, Stuart.
Well, he was excellent today, and he gave them that all-important lead. They just struggled to cope with him. His movement was so clever.